ผลัดกันโพสต์ผลัดกันแชร์ระหว่างผู้ร่วมทริปคอนเสิร์ตทัวร์ยุโรป ห้า ประเทศนะคะ รู้วงกว้างทันทีเพราะว่าโพสต์เมื่อคืนนี้มาจากนักร้องคนดังปีเตอร์ คอปดาเรนโดค่ะ ระบุว่าขอเคลียร์สำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปที่เพิ่งผ่านมา ขอบคุณแฟนเพลงและผู้จัดทุกประเทศนะคะ ในส่วนของการบริหารจัดการเบื้องหลังนี่แหละของโบรกเกอร์ต้องบอกเลยว่าเละมากนะคะปีเตอร์ระบุว่าตามปกติแล้วต้องรับค่าตัวครบก่อนเดินทาง แต่เพราะเป็นน้องที่ไว้ใจกันค่ะ จนมาพบตอนถึงนอร์เวย์ว่าไม่มีค่าตัว นอกจากนี้ยังต้องช่วยออกค่าใช้จ่ายให้กับทีมอีกต่างหาก ตั๋วเครื่องบินก็ซื้อเองนะคะ ทั้งยังบอกว่ามีการสื่อสารกับคนอื่นแบบเอาตัวรอดโทษศิลปินจนเพื่อนๆเสียชื่อเสียง ก่อนที่ปีเตอร์จะแชร์โพสต์ของผู้ร่วมทริปอีกคนคืออีทวงฟลายค่ะ ขึ้นหัวข้อเอาไว้นะคะว่าอีทฟลายโกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้าน เบี้ยวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่สวิต เรื่องนี้ชี้แจงมาค่ะว่าเพราะว่าตนไม่ได้รับค่าตัวทั้งหมดทั้ง ห้า โชว์นะคะ โดยโบรกเกอร์บอกว่า สาม ประเทศหลังสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมเยอรมันยังจ่ายเงินไม่ครบค่ะ ผู้จัดการจึงโทรไปคุยนะคะกับเจ้าภาพที่สวิตเจ้าภาพก็บอกว่าได้โอนเงินไปหมดแล้วนะคะแม้มีหลายประเด็นดราม่าจากการรวมตัวทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ ซึ่งก็ล้วนเป็นศิลปินร่วมยุคกันค่ะ ทั้งยังมีกบแท็กซี่แล้วก็นักร้องสาวนะคะแคทริยาอิงลิชร่วมด้วย ทั้งหมดรู้จักกันมานานนะคะ การเดินทางไกลได้เล่นคอนเสิร์ตให้คนไทยในต่างแดนชม ก็เลยยังพอมีเรื่องราวดีๆให้จดจำอยู่บ้างค่ะ
ก็เป็นจังหวะที่ดีมากเพราะว่าที่เบลเยียมกับเยอรมันนี่ก็คือมันเป็นแบบมันเป็น festival เป็น festival ไทยที่นู่น คนก็จะเยอะแล้วก็สนุกกันมากครับโอ้มันเหมือนเหมือนย้อนไปอัลบั้มแรกเลยเพราะว่าเราเราลุยกันแบบเราไปแบบทีมเล็กไงหลายหลายหลายอย่างเราก็ทำกันเองบางงานเนี่ยก็คือเป็นเจ้าภาพเดียวกัน แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบเจ้าภาพไม่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเราก็จัดการกันเองอย่างเงี้ยครับอืมขับรถตู้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยแหละขับรถตู้
นอกจากทำโชว์กับศิลปินร่วมยุคนะคะจนบอกเลยว่าตอนนี้มีคิวเข้ามาเพียบค่ะปีเตอร์ คอร์ปยังลุยงานเบื้องหลังนะคะลุยกับการเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตที่ประกาศไปแล้วก็คือปีเตอร์ฟลาย Why Not Seven ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เดินทางไปต่างแดนบ่อยนะคะทำให้เห็นช่องทางเพราะเพิ่งมีโอกาสไปคุยกับโปรดิวเซอร์ทำเพลงค่ะก็เลยมีไอเดียถึงการสร้างศิลปินแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศค่ะ
เราเนี่ยคนไทยเนี่ยก็อยากจะไปมีผลงานที่เมืองนอก แต่จริงๆแล้วที่เมืองนอกเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยมีผลงานในไทยอะไรเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องของการ collab ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจหรือว่าทางแบบว่า skill ความสามารถอย่างเงี้ยครับมันเป็นไปได้หมดอย่างเงี้ยซึ่งผมก็คงโชคดีที่โตเป็นลูกครึ่งโตที่เมืองนอกทำงานมีประวัติการทำงานมานานอย่างเงี้ยเราก็ได้เจอคนเยอะอย่างเงี้ยจริงๆก็จับ แบบว่าจับจับนู่นจับนี่มาชนกันปุ๊บมันเกิดเป็นโปรเจกต์ได้
สำหรับงานเบื้องหลังคงยังต้องรอกันอีกสักพักนะคะ กว่าโปรเจกต์จะเป็นรูปเป็นร่างส่วนที่เตรียมชมอีกความสามารถของปีเตอร์คอปก็คือการหวนคืนจอเงินค่ะ แสดงหนังในรอบ สิบ ปีก็ว่าได้เรื่องตาคลีเจเนซิสนะคะ ก็จะเข้าฉาย สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ